รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เวลา 6 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ทางททบ 5 เช่นเดิมค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของสาระความรู้ต่างๆนะคะ เราก็จะนำจัดสรรมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมีอะไรที่เป็นเกร็ดความรู้แล้วก็เรื่องราวสาระที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ 5 ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าข่าวนี้นะคะน้องจิ๊บก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดศรีกะอางตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก และวัดศรีกะอางนะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ที่วัดศรีกะอางจะมีงานทอดกฐินสามัคคีเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมงานกฐินกันได้นะคะ ภายในวันที่ 10 ท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะ จะมีสาระสำคัญอะไร และมีสิ่งอะไรให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ติดตามภายในวัดศรีกะอางเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทุกคน นี่ก็เป็นวัดศรีกระอางตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เป็นวัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตมหาเถระซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็ได้เที่ยวธุดงค์มาที่ วัดศรีกระอางแห่งนี้นะได้เผยแผ่คำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราสมัยก่อนมีญาติโยมมาปฏิบัติเป็นร้อยๆชีวิตนะแต่ว่า ตอนนี้นะวัดวาอารามก็เสื่อมไปนะตามกาลเวลาเพราะว่าหลวงพ่อเจ้าวาดเก่านั้น ได้มรณภาพลงไปจนกระทั่งอาตมาเนี่ยนะมาเป็นรุ่นที่3พอเรามาเป็นเจ้าวาดปุ๊บเนี่ยเราก็มาเห็นนะโบสถ์ของเรานี่หลังคาก็รั่วหลังคารั่วก็มีน้ำไหลมาเนี่ยในตัว โบสถ์ของเราเนี่ยในด้านข้างอาตมาเนี่ยก็มีน้ำรั่วลงมานะข้างนอกก็มีน้ำรั่วลงมาก็เลยตั้งใจว่าปีนี้นะว่าจะตั้งใจว่าจะทอดกฐินนะประจำปี 2567 ในปีนี้แหละ อาจจะได้เปลี่ยนหลังคาอุโบสถหลังนี้นะซึ่งได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่ปี 2539 แล้ว อุโบสถหลังนี้ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนหลังคาไม่บูรณะต่อไปอุโบสถหลังนี้ก็คงจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นก็เลยขอนะบอกบุญ มายังญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนนะแต่ที่ตั้งใจจริงๆศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราจะได้ เริ่มบูรณะวัดศรีกระอางของเราแห่งนี้ให้กลับมา ให้เป็นเหมือนสมัยโบราณ แต่ทุกวันนี้แม้แต่ว่านอกจากโบสถ์เราเนี่ยหลังคารั่วแล้วไม่พอนะใต้ฐานหลวงพ่อชินราชนี่ก็พังลงมาในกุฏิพระตอนนี้ก็พังไปหลายหลังแล้ว นะพังไปหลายหลังก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการบูรณะนะก็เลยบอกบุญมายังญาติโยมท่านทั้งหลายนะอาตมามาเป็นเจ้าวาดที่นี่ได้1 ปีกว่าๆนะแต่ว่าตลอด1 ปีกว่าๆเนี่ยก็ได้พากันบูรณะทุกวันนะหลังจากที่เราทำกิจวัตรประจำวันในความเป็นพระของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มาไล่บูรณะวัดวาอารามต่างๆให้กลับมา โบสถ์หลังนี้ตอนอาตมามาเป็นเจ้าวาดวันแรกเนี่ยโบสถ์หลังนี้ก็ไม่มีไฟนะสายไฟขาดนะสายไฟมาที่โบสถ์เนี่ยขาด เสาไฟก็ล้มนะล้มอาตมาก็เลยเอาแมคโครเล็กนี่นะมาดึงขึ้นมาดึงเสาไฟขึ้นแล้วก็ขุดใหม่นะฝังไปใหม่แล้วก็เดินสายไฟมาที่โบสถ์หลังนี้ใหม่ แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งต่อน้ำมาที่อุโบสถหลังนี้จนสำเร็จนะตอนนี้ก็น้ำไฟก็รู้สึกว่า นะมาถึงที่โบสถ์หลังนี้สะดวกขึ้นนะสะดวกมากขึ้นสำหรับงานบุญกฐินประจำปีพุทธศักราช 2567 ในปีนี้เราก็จะจัดกันวันที่ 10 พฤศจิกายนนะตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะ 8 โมงเช้าเนี่ยก็จะมีการออกโรงทานต่างๆนะญาติโยมที่ตั้งใจที่จะมาออกโรงทานก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะที่วัดศรีกาแห่งนี้ ได้ตลอดท้ายที่สุดนี้นะอาตมาภาพก็ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บารมีขององค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชองค์ใหญ่นี้ บารมีขององค์หลวงพ่อพระพุทธพิชิตมาซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถวัดศรีกระอางแห่งนี้ก็ดีให้ท่านทั้งหลายนั้นก็จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการ คืออายุ ให้โยมทุกคนมีอายุมั่นขวัญยืน วันนะให้มีผิวพรรณผ่องใส พละให้มีกำลังกายกำลังใจแข็งแรงสมบูรณ์ สุขะให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวง จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความเดือดร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุข ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ขอให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญขอเจริญพร
อีกมุมหนึ่งของพระพุทธศาสนาครับอีกนิกายหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะเราอาจจะสัมผัสกับนิกายของจีนนิกายแต่ในส่วนของอนัมนิกายนั้นยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอีกนิกายหนึ่งนะครับคู่กับพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยศาสนานี้เข้ามานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับการเจริญเติบโตแล้วก็การบำเพ็ญตนบำเพ็ญสมณธรรมในแนวของมหายานในแนวของอนัมนิกายนั้นถือว่ามีบทบาทสำคัญในการทำงานสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้คน นะงานศาสนพิธีงานประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่สืบทอดกันมายาวนานวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งนะในช่วงของ เสียงธรรมจากมหายานซึ่งตามรอยพระโพธิสัตว์งานนี้นะครับเป็นงานทอดกฐินแบบมหายานหลายๆท่านคงไม่เคยเห็นนะครับนำพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในงานซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านดร.หม่อมหลวงสลาลีกิติยากรมาเป็นประธานในพิธีด้วยเพราะฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามรับชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพบรรยากาศของการ ประกอบพิธีทอดกฐิน นะครับท่านในแนวของมหายานนั้น กราบเรียนเลยว่าท่าน ผู้ชมหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่ได้ทราบว่า ทางสายมหายานนั้นหรือพระพุทธศาสนามหายานโดยเฉพาะคณะสงฆ์อนัมนิกายมีการทอดกฐิน แต่วาระโอกาสนั้นอาจจะแตกต่างกันไปเนื่องจาก การทอดกฐินแบบมหายานนั้น การเข้าพรรษาและออกพรรษาเนี่ยเข้ากันคนละแบบนะครับเข้ากับคนละเวลา นะครับหลังจากที่ ฤดูกาลของการทำ กิจกรรมวิสาขบูชาหลังจากนั้นก็ จะเป็นฤดูกาลเข้าพรรษานะครับของพระสงฆ์ ในคณะสงฆ์อนัมนิกายโดยเฉพาะทางสายมหายานนะครับก็จะเริ่มเข้าพรรษากัน นะครับก็จะมีการกำหนดการทอดกฐินในกำหนดระยะเวลา1 เดือนปีนี้ 2567 นะครับที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมได้จัดพิธีทอดกฐิน นะครับขึ้นนะครับใน ช่วงระหว่างต้นเดือนนะครับเพราะว่า กิจกรรมตรงนี้นะครับแต่ละวัดซึ่งในคณะสงฆ์อนัมนิกายนั้นมีหลายวัดด้วยกันนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยก็มีไม่น้อยกว่า 24 วัดเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วยังมี วัดที่เป็นสำนักสงฆ์นะครับอีกหลายแห่งด้วยกัน ดังนั้นก็ การทอดกฐินในวันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับ ได้รับเกียรตินะครับจากท่านดร.หม่อมหลวงสลาลีกิติยากรนะครับเป็น ประธานเจ้าภาพในการทอดกฐินในครั้งนี้ นะครับแล้วก็มีเจ้าภาพอุปถัมภ์อีกหลายท่านนะครับซึ่งเป็นครอบครัวของ คุณเสรีตันติเมฆบุตรนะครับ เป็นประธานอุปถัมภ์นะครับโดยบริษัทตั้งหัวเซ้งมหาสวัสดิ์จำกัด นะครับมาเป็นประธานนะก็ต้องกราบขออนุโมทนานะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับอยากจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนก็สามารถ เข้ามาเยี่ยมเยียนได้นะครับ ชื่อวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมที่นี่ก็เป็นที่ร่มรื่นปฏิบัติธรรมจำศีลแล้วก็ที่บำเพ็ญกุศลหลายๆด้านด้วยกันนะครับมาที่วัดได้ทุกวันนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
เธอต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาภายในวันนี้
ฮะ แล้วมันจะทันไหมเนี่ย
คุณน้องสามารถย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์ได้เอง โดยใช้แอปไทยดี
เดี๋ยวผมรีบไปแต่ขอตัวไปจ่ายภาษีก่อน
พ่อก็ล็อกอินผ่านไทยดีสิ
ง่ายจริงด้วย เยี่ยม
ลืมบัตรประชาชนอะ ขึ้นเครื่องไม่ได้แน่
ใช้ไทยดีสิแทนขึ้นเครื่องได้เลย
โอเคโหลดเลย
มิติใหม่การบริการภาครัฐสะดวกรวดเร็วปลอดภัยโหลดไทยดีได้แล้ววันนี้
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันก็ได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ปฏิบัติและเผยแพร่ธรรมะโดยท่านพระครูปลัด ดร.วิชาญธรรมโชโตเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทเรามาไปกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็ได้พาท่านผู้ชมมาอยู่กับ ท่านพระครูปลัดดร.วิชาญธรรมโชโตเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทค่ะท่านพระครูเจ้าคะดิฉันอยากจะทราบว่าวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทแห่งนี้ประวัติความเป็นมายังไงคะก่อนที่ท่านพระครูปลัดจะได้มาจำอยู่ที่นี่นะคะ
จ้ะเชิญพร วัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทนั้นน่ะแต่เดิมเรียกว่าวัดป่าโคกปราสาทอยู่ในเขตของตำบลหนองปล่อง สถานที่ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นที่ผ่านของกษัตริย์ขอมในสมัยโบราณ กษัตริย์ขอมเนี่ยเวลาเขาจะเดินทางไปเมืองพิมายก็จะผ่านในหัวเมืองต่างๆก็จะมีปราสาทอยู่
เจ้าค่ะ
ความตั้งใจก็คือ มาปฏิบัติธรรม ไปธุดงค์มาแล้วก็หาที่ปฏิบัติธรรม ตั้งใจมาอยู่เพียงแค่สักพรรษาหนึ่งเพื่อการปฏิบัติธรรมแล้วก็จะไปที่อื่นตาม ที่ปรารถนานะ มีเหตุบางประการนะในนิมิต ให้เกิดว่าให้ช่วยสร้างสถานที่แห่งนี้
เจ้าค่ะ
นะก็เลยตั้งจิตอธิษฐานอย่างว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ขอให้นะขอให้การอยู่นี่ราบรื่น นะบุคคลมาก็ขอให้ได้นิมิตจะดีๆจะได้เห็นนิมิต ที่ไม่ดี
ท่านพระครูคิดว่าท่านจะบูรณะสถานที่แห่งนี้ยังไงต่อไปเจ้าค่ะ
ยังต้องก่อสร้างอีกเยอะอยู่พอสมควร
เจ้าค่ะ
อย่างเช่นอุโบสถหลังนิยมก็ขอฝากบุญไปยังญาติโยม นะผู้ที่ รับชมอยู่ในขณะนี้โยมว่า ต้องการจตุปัจจัยในการที่จะก่อสร้างเป็นจำนวนมากเพราะหมู่บ้านเล็กๆโยมตรงนี้โยมทำด้วยความศรัทธา
ค่ะ
โยมจากหลายที่หลายแห่งมาก็คือได้ร่วมบุญกันมากน้อยก็มาเป็นอุโบสถหลังนี้แหละโยม นะตอนนี้อาตมาก็อยากจะขอบอกบุญ
ค่ะ เจ้า
นะได้ร่วมสร้างทำบุญร่วมชาติ
เจ้าค่ะ
ตักบาตรร่วมขัน
เจ้าค่ะ
ปลูกดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันในการถวายวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทนี้เป็นพุทธบูชา
เจ้าค่ะ
ยังขาดก็คือโยมอยากฝ้าเพดาน
เจ้าค่ะ
หาเจ้าภาพฝ้าเพดานเนี่ย แล้วก็ทาสีทองทั้งหลังโยมสีทองเจ้าภาพสีทองทั้งหลัง
ค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ตกแต่ง ต่างๆปูนเนี่ยต้องการมากโยมจตุปัจจัยโยมสามารถที่จะโอนมาได้ธนาคารกรุงเทพ นะ1100933 652ชื่อบัญชีพระอาจารย์วิชาญธรรมโชโต หรือจะเข้ามาเยี่ยมวัด ในเรื่องของปริศนาธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณเดชท้าวเวสสุวรรณ คุณนะจะมีสีทองกับสีมรกตทั้งสองข้างเนี่ยแล้วก็ถ้ำต่างๆนะมาไม่ถูกก็พิมพ์ไปใน
เจ้าค่ะ
Google โยมพิมพ์คำว่าวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาท ก็จะขึ้นทันทีนะมีแมปเรียบร้อยเดินทางมานะฝากญาติโยมได้มาเยี่ยมชมนะความสวยงามที่กำลังก่อสร้างด้วยจ้ะ
ค่ะ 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 ค่ะท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมาเที่ยวทำบุญมากราบไหว้นะคะสถานที่แห่งนี้มีทั้งท้าวเวสแล้วก็ปู่พญานาคนะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะโดยเฉพาะสายมูไม่ควรพลาดนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ข่าวนี้นะคะน้องจิ๊บและรายการวิถีธรรมวิถีไทยก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดบ้านหัวเสือตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะค่ะและด้านหลังของน้องจิ๊บนะคะที่วัดบ้านหัวเสือนะคะกำลังก่อสร้างพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีนะคะค่ะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานบุญกฐินกันได้นะคะภายในวันที่ 26 ตุลาคม 2507 นะคะ ที่วัดบ้านหัวเสือ และใครนะคะที่อยากจะมีโรงทาน หรืออยากจะเป็นเจ้าภาพต่างๆ หรือร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆ ภายในวัดหัวเสือ ก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวต้องจิ๊บนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดบ้านหัวเสือเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดหัวเสือ ตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะเป็นวัดเก่าแก่ในชุมชนของหัวเสือ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2425 ทางวัดหัวเสือในช่วงนี้นี่อาตมาภาพนะพระครูสุพัฒน์กิจจากร ในฐานะเป็นประธานสงฆ์ที่นี่ ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี โดยเฉพาะการสร้างพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีนั้น ก็มีความตั้งใจ นะอยากจะสร้างให้มีความสืบเนื่อง หรือตามประวัติความเป็นมาในทางพุทธศาสนา ก็จะสร้างมีอาคารเขาพระสุเมรุที่เห็นอยู่ด้านหลังอาตมาภาพที่เห็นอยู่เนี้ย ก็จะเป็นอาคารเขาพระสุเมรุ บนภูเขาพระสุเมรุนั้นก็จะมีพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี แล้วก็มีเจดีย์บริวารองค์เล็กๆอีก12องค์เป็นเจดีย์12ราศีหรือ12นักษัตริย์การก่อสร้างตอนนี้ก็ดำเนินการมาก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะได้สัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% เต็มที่ส่วนด้านล่างก็จะปรับเป็นถ้ำนาคาวังบาดาลก็จะมีองค์ พญานาคตามความเหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็จะ ปรับให้มี เพิ่มเติมอีก4โซนก็คือ จะปรับเป็นสถานที่สังเวชนียสถาน4ตำบล ก็คือเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าเป็นสถานที่ตรัสรู้เป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนาแล้วก็เป็นสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอันนั้นคือเจตนาที่ตั้งใจแต่จะสำเร็จ หรือได้มากน้อยแค่ไหนนั้นก็ต้องดูตามข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าการสร้างการทำของเราที่นี่ไม่มีเจ้าภาพหรือนายทุนผู้ที่พอมีทุนทรัพย์อุปถัมภ์ โดยภาพรวมเราก็ได้อาศัยกำลังของพี่น้องในชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนบ้านหัวเสือของเรา ก็การ ก่อสร้างบูรณะ ปฏิสังขรณ์ต่างๆก็มีแต่กำลังของพี่น้องในชุมชนได้ช่วยเหลือกันทีนี้นอกจากการก่อสร้างนี้ทางวัดก็มีกิจกรรมอยู่กิจกรรมงานบุญ บุญที่จะเกิดขึ้นใน เร็วๆนี้คือหลังออกพรรษาแล้วนี่คืองานบุญกฐินก็มีกำหนดการทอดกฐิน ในวันที่ 26 ตุลาคม 2567 ซึ่งก็จะเริ่มตั้งองค์กฐินกัน ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมก็ตามธรรมเนียมมีการสมโภชองค์กฐินก็ตามประเพณีที่ได้ปฏิบัติกันมาสำหรับในงานบุญกฐินนี้ทางชุมชน ก็มีความประสงค์จะสมทบทุน นะเพื่อทำการ บูรณะก่อสร้างอาคารพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธา นะท่านใดจะร่วม อุปถัมภ์ในงานบุญกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเกศแก้วจุฬามณีดังกล่าวนี้ นะก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนได้อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเจ้าภาพลงทานได้นะซึ่งสามารถติดต่อกับทางวัดได้หรือติดต่อที่อาตมาภาพโดยตรงก็ได้โอกาสนี้ขออำนวยพรให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน นะเจริญยิ่งในอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการนะก็ขอเจริญพร
เธอต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาภายในวันนี้
ฮะ แล้วมันจะทันไหมเนี่ย
คุณน้องสามารถย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์ได้เองโดยใช้แอปไทยดี
เดี๋ยวผมรีบไปแต่ขอตัวไปจ่ายภาษีก่อน
พ่อก็ล็อกอินผ่านไทยดีสิ
ง่ายจริงด้วยเยี่ยม
ลืมบัตรประชาชนอะ ขึ้นเครื่องไม่ได้แน่
ใช้ไทยดีสิแทนขึ้นเครื่องได้เลย
โอเคโหลดเลย
มิติใหม่การบริการภาครัฐสะดวกรวดเร็วปลอดภัยโหลดไทยดีได้แล้ววันนี้
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้ที่เรามาพบกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวสาระของการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเราไม่พลาดเลยจริงๆสำหรับวันนี้นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างที่ไหนน่าเที่ยว ติดตามกันไปได้ค่ะ พร้อมกับสาระอื่นๆนะคะ ที่ต้องบอกว่าในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเราก็นำมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยเช่นกันไปรับชมกันเลย
ก็ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งนะครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตามรอยพ่อขุนผาเมืองประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจในพื้นที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเยือนเพชรบูรณ์ได้ทุกช่วงเวลาเที่ยวชมสถานที่แห่งความภาคภูมิใจของชาวเพชรบูรณ์และคนไทยทั่วประเทศกับมรดกโลกเมืองโบราณศรีเทพกราบขอพรหลวงพ่อหินเขียวชมกำแพงประตูศิลปะขอมที่วัดโพทองบ้านนาตะกรุดพักการเดินทางแบบชิลๆกับภูมิปัญญานวดแผนโบราณที่ผู้เตยสปาก่อนเดินทางศึกษาประวัติวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเมืองเพชรบูรณ์ณพิพิธภัณฑ์หล่มสัก1ใน8แหล่งท่องเที่ยวต้องไปในแคมเปญเที่ยวเพชรบูรณ์ 678 ส่วนสายช้อปปิ้งยังมีถนนคนเดินไทยลมถนนสายเก่าแก่ของอำเภอหล่มสักให้เลือกสรรสินค้าท้องถิ่นมากมายส่วนไฮไลท์สำคัญของการท่องเที่ยวคือการมาเยือนแหล่งกำเนิดของพ่อขุนผาเมืองวีรกษัตริย์นอกประวัติศาสตร์ชมอนุสรณ์สถานเมืองราชพ่อขุนผาเมืองเจดีย์พ่อขุนผาเมืองเจดีย์เก่าแก่ศิลปะสมัยสุโขทัยที่สร้างไว้เป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนผาเมืองต้นจำปาพันปีที่มีขนาดใหญ่และอายุมากที่สุดในประเทศไทยและพิพิธภัณฑ์พ่อขุนผาเมืองที่จัดไว้เพื่อแสดงวีรประวัติพ่อขุนผาเมือง
เพชรบูรณ์เนี่ยไม่ได้เที่ยวเฉพาะหน้าหนาวอย่างเดียวนะคะ เราสามารถเที่ยวได้ทุกช่วงเลย อย่างเช่น ช่วงปลายฝนต้นหนาวที่ทุกท่านกำลังจะได้มาสัมผัสนะคะ นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ เรายังมีอาหารอร่อย นอกจากอาหารถิ่นแล้ว เรายังมีอาหารที่เป็นผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ไฟแรง ร้านอาหารทั้งหมดนะคะ อยู่ในเพจของสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ ฝากทุกท่านเลือกเส้นทางเพชรบูรณ์นะคะ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจให้กับตัวท่านเองและครอบครัวท่านค่ะ
จากนั้นมาสักการะพระพุทธมหาธรรมราชา ซึ่งเป็นองค์จำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวเพชรบูรณ์ ณ พุทธอุทยานเพชรบุระ ก่อนจะมาร่วมซึมซับประเพณีหนึ่งเดียวในโลกของชาวเพชรบูรณ์ที่หอนิทรรศการอุ้มพระดำน้ำที่มีตำนานมหัศจรรย์แห่งลำน้ำป่าสัก อันเป็นที่มาของพระพุทธมหาธรรมราชา ตำนานของเมืองเพชรบูรณ์ยังมีให้ค้นหาอีกมากมาย พร้อมแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม รอต้อนรับนักเดินทางทุกๆท่าน เที่ยวได้ทุกวันที่เมืองน่าเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วๆไปครับมาเที่ยวเพชรบูรณ์ครับเมืองแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนครับ
ไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจคำต่อไป สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว .com
กระทรวงดีโดยดีป้าเดินหน้าสร้างโอกาสใหม่ให้กับประเทศไทย เร่งวางกลไกส่งเสริมยกระดับอุตสาหกรรมอีสปอร์ตเกมและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องผ่านนโยบาย e-sport Game 2025 Overcoming the Thailand Challenge เพื่อแก้ปัญหาสู่โอกาสใหม่ประเทศไทย เร่งผลักดันพรบส่งเสริมอุตสาหกรรมเกม พร้อมเตรียมจัดทัวร์นาเมนต์อีสปอร์ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายใต้โครงการดีป้า e-sport ในเดือนพฤศจิกายนนี้จนถึงกลางปี 2568 คาดช่วยขับเคลื่อนมูลค่าอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์แตะ 100,000 ล้านบาทในอนาคต
เรื่องของ e-sport กับเรื่องเกมนี่เป็นโอกาสใหม่ และเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในประเทศ เราได้มีแนวคิดที่จะทำเรื่องของเกมเนี่ยเป็นกฎหมายเฉพาะอีกอันหนึ่งเพื่อให้อุตสาหกรรมนี้ได้เติบโตได้ จากการที่เราได้ขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างโอกาสให้ ในการสร้างโอกาสเนี่ยเราพูดถึงการพัฒนาคนทางดีป้าเนี่ยได้เริ่มมีการพัฒนาคนแล้ว คนรุ่นใหม่ๆ ได้มีโอกาสที่จะสร้างอาชีพใหม่ๆ แล้วก็ขยับรายได้ขึ้นมา ที่จะเป็นผู้ประกอบการในเรื่องของ e-sport ของอุตสาหกรรมเกมในอนาคตต่อไปนะครับ
เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2567 กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA จัดพิธีมอบรางวัลนวัตกรรมเนื่องในวันนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2567 เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย ตอกย้ำความยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบปีที่ 20 ของการจัดประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งเป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรตินวัตกรไทย ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่นเป็นประโยชน์ต่อองค์กรสังคมและประเทศชาติ
ทุกปีนะเราจะมีการเฉลิมฉลองเชิดชูเกียรติบรรดาคนที่ทำนวัตกรรมที่เกิดผลทางเศรษฐกิจและก็สังคมในประเทศ ปีนี้รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติจะมีทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม องค์กรนวัตกรรม แล้วก็ผู้สื่อสารนวัตกรรม และสำคัญที่สุดปีนี้เรามีรางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับครบรอบ 20 ปี ก็เป็นรางวัลเกียรติยศสำหรับนวัตกรรมไทยที่เคยได้รางวัลเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะว่าปัจจุบันนี้มีผลยังไงบ้างด้านเศรษฐกิจสังคม
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ CEA ร่วมกับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านดนตรีแถลงความสำเร็จโครงการ Music Exchange จากการส่งศิลปินไทยไปร่วมแสดงผลงานในเทศกาลดนตรีที่ต่างประเทศ รวมทั้งสิ้น 48 ศิลปิน 46 เทศกาลเพื่อขับเคลื่อนและยกระดับเศรษฐกิจอุตสาหกรรมดนตรีอีกซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล พร้อมจัดงานเสวนา Music Exchange Thai Music Wave to the World ขับเคลื่อนศิลปินไทยสู่เส้นทางสายอินเตอร์ตั้งเป้าภายในปี 2568 จะสามารถส่งศิลปินไทยเข้าร่วมเทศกาลดนตรีระดับนานาชาติได้มากกว่า 100 การแสดง
ในเอเชียนะครับเราเป็นอันดับ 5 ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศแรกนะครับแล้วก็จีนเกาหลีใต้แล้วก็อินเดียแล้วก็ไทยแลนด์ตามลำดับที่เห็นเนี่ยนะครับผมถือว่าเมืองไทยก็เป็นประเทศที่มี potential สูงถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับ 5 ในเอเชียแต่เป็นอันดับ 1 ใน Southeast Asia ผมเลยมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเรือธงนะครับ Music Exchange เนี่ยจะเป็น catalyst ที่สำคัญนะครับในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดนตรีของไทยนะครับให้ก้าวไกลอย่างแน่นอน
คณะผู้บริหาร CPO 7-Eleven และ 7 Delivery รวบรวมน้ำใจคนไทยที่บริจาคคะแนน All Member ผ่าน 7 App และเงินสดสู่พี่น้องผู้ประสบอุทกภัย ส่งมอบเงินจำนวนกว่า 9.6 ล้านบาทให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โดยมีดร.สายสมวงศาสุลากรรมการและเลขานุการมูลนิธิเป็นผู้รับมอบ ซึ่งอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในภาคเหนือทาง 7-Eleven ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตั้งแต่ในช่วงแรก ส่งทีมกู้ภัยเซเว่นพนักงานชมรมจิตสาธารณะ CPO เข้าให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆอย่างรวดเร็ว อาทิจังหวัดเชียงราย แพร่ น่าน และสุโขทัย ทั้งการนำเรือเล็กลงพื้นที่เพื่ออพยพชาวบ้าน ร่วมส่งมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เช่นน้ำดื่ม ข้าวสาร ปลากระป๋อง เครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของจำเป็นเร่งด่วน จนถึงปัจจุบันที่ยืนหยัดช่วยฟื้นฟูโรงเรียน บ้านเรือนชาวบ้าน หลังน้ำลดตามปณิธานองค์กร พร้อมอยู่เคียงข้างดูแลสังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฝากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088-190-8889
สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ แต่สำหรับในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะ ก็ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในสตินั้นปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 6 นาฬิกาโดยประมาณทางททบ 5 เช่นเดิม กับรายการวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ